เชื่อว่าหลายคนหูจักเห็ดเผาะเด้ครับ แต่ผมอ่ะเชื่อว่าหลายคนเนี่ยบ่เคยไปเก็บเห็ดเผาะและบ่ฮู้ว่าเห็ดเผาะมันเกิดอยู่ไสแม่นบ่ครับ มื้อนี้บ่าวนนท์คนกันเองสิพาไปเก็บเห็ดเผาะฮอดอำเภอโขงเจียมครับผมที่บรรยากาศยังอุดมสมบูรณ์คือเก่าบรรยากาศยังมีความชุ่มฉ่ำบ้านเฮาก็คือบ้านเฮาครับผม เขียวชอุ่มสดใสครับ ก่อนออกเดินทางขออนุญาตแวะร้านขายของชำก่อนครับผม ร้านนี้ก็มีของดีแล้วก็ของถูกถูกขายอันละห้าบาทสิบบาทพี่น้องยังเคยเห็นบ่หมูปิ้งก็มีข้าวหลามก็มา แวะบ่มันหยังนะครับผมพวกกองทองตัวนั้นเลยทับกองทัพตัวเนื้อในทองเฮ้เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บเบิ่งพี่ฝ่ายกินเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บค่ำกับบักใหญ่หนึงอุ้ยตกใจเบิดว่าสิทายเอาวิวพอนะแล้วเราห้องเจ้าของ อันนี้ก็เส้นทางก่อนออกจากหมู่บ้านครับยังเป็นทางคอนกรีตอยู่เด้แต่ว่าของแท้มันอยู่ข้างหน้าพุ่นครับ ทางเข้าผาโศก แต่ว่าในระหว่างทางแนวที่บ่คาดคิดมันเกิดขึ้นครับพี่น้อง
วันนี้เราจะไปหาเห็ด โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้
เส้นทางเฮาของแท้แห้งอีหลีเด้อครับผมว่ามันธรรมดาได้อพี่น้องเบิ่งออกจากป่าแล้วก็ยังมาพ้อก้อนหินก้อนหินกับว่ามันธรรมดาได้อก้อนหินคงเคงคงเคงวิจากก้อนหินก็มาพ้อป่าอีกครับผม แล้วก็มาพ้อก้อนหินอีกคนละเมื่อยถามพี่มันบอกว่าพี่ครับย่ามในสิบฮอดครับผม พี่ว่าอีกแป๊บนึงผมก็ไปฝ่ายนี้แนมหนากันแล้วแนมหนากันอีกเพราะว่าวิจากหินมาขันนี่ก็เข้าป่าอีกแล้วเส้นทางเนี่ยว่ามันเส้นทางว่ามันไปดาวอังคารพี่น้องเอ้ยเบิ่งหน้าตาพี่ฝ่ายครับผม เป็นตะบ่ยั่งครับ
โอ้
แต่เฮาก็สู้ครับเพื่อเฮ็ดเพาะฮอดหมองจอดรถแล้วพี่น้องลานหินผาโศก ข้างหน้านี่ก็จะเป็นป่าเห็ดเผาะเด้ใกล้แล้วใกล้สิได้เห็นแล้ว ผู้ใดอยากเบิ่งเห็ดเผาะเกิดอยู่จังใดเก็บจังใดคอมเมนต์ว่ารอได้เลย เดี๋ยวสิฟ้าวตัดคลิปเก็บเห็ดเผาะให้เบิ่งครับผม เม้นว่ารอไว้เลยครับผมเดี๋ยวนนท์จัดให้